เกมนี้ ให้ชื่อตอนว่า ม้าเบี้ยผูก สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปประลองหมากรุกไทยนะครับ หรือว่าชื่อฝรั่งนะครับก็ ไทย chess Duel นะครับ จับคู่มาเจอกับมานะมาครับนะครับ 1,385 คะแนนเป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าโยงขวานะครับ ไก่กาฟันหมากสีดำครับม้าซ้ายเหมือนเดิมม้าเทียมไม่ซ้ายนะครับม้าเทียมไม่ซ้ายจังหวะนี้เอาไงกินตัดเข้าไปก่อนครับตามสูตรนะครับ ตีเบี้ยคู่ริมเข้าไป คู่ต่อสู้นำเรือมาประกบคู่ก็แทงยัดเข้าไปนะครับยัดเข้าไปใส่ม้านะครับ ยัดก็คือทิ่มเข้าไปนะครับ จังหวะนี้ก็มอนยันหลักครับดันเบี้ยขึ้นไปที่ตำแหน่งจอจานโดนสวนขึ้นมาครับก็ทางด้านปีกขวาบ้างนะครับเป็นเกม10 นาทีนะครับ ก็ไปครับเบี้ยคู่เบี้ยที่ดีต้องเป็นเบี้ยคู่นะครับไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาแบบนี้จะทำอย่างไรต่อดีเนาะ ระเบิดเบี้ยตรงกลางขึ้นไปดีกว่านะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้โอ้โห เบี้ยมาชนกันแบบนี้ก็กินกันก่อนครับ <coughs> กินเข้าไปครับ เอานอกกินในก่อนแล้วเราค่อยว่ากันนะครับ ถ้าเขากินเบี้ยเราจะกินเรือ อ้าว แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช้เบี้ยกินก็ได้ครับนะครับ น่าจะมีบวกเบี้ย1ตัวใช่ไหม ตอนนี้เป็นบวกเบี้ย1ตัวครับยกมาขึ้นไปผูกก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ คู่ต่อสู้ไหลโคนมาก็ ไหลโคนขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้จะเอาอย่างไรนำเรือมากดจะกินเอามากินอะไรก็ได้ใช่ไหม แล้วก็ม้าเราจะขาดใช่ไหม งั้นเราไหลโคนขึ้นไปผูกได้ไหม ไหลโคนขึ้นไปผูกก็ได้ ไหลโคนขึ้นไปผูก เอาขุนขึ้นไปก็ได้จริงๆเราน่าจะเอาเรือไปผูกม้าก่อนเนาะ ถ้าเขาทิ่มเม็ดมาทำไงเนี่ยอ้าวมาจริงๆนะครับ ก็ วัดกันไปเลยดีกว่าครับ ถ้าถอยโคนนี้ม้าขาดแน่นอนครับ ถ้ากินเม็ด กินเข้าไปก่อนครับกินเม็ดเข้าไปก่อน แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับโยนม้าขึ้นไปครับนะครับ คู่ต่อสู้อ้าว เอาม้ามากินก็คนกินขึ้นไปครับ ก็เป็นช่วงชุลมุนนะครับ นัวเนียนัวเนียไปเลยนะครับคู่ต่อสู้ใช้โคนกินเพื่อให้เบี้ยเราเป็นเบี้ยซ้อนนะครับ เบี้ยขาวนะครับ เบี้ยคู่กลางกระดานของสีขาวค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เรายิงครับ มีคนให้กินไม่กินครับดันเบี้ยเข้าไปแล้วเราไปกินเบี้ยฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นบวกครับมีบวกเบี้ย2ตัวนะครับ ก็เป็นรองโคนก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเรือมาผูกเบี้ยไว้ก่อน แบบนี้เหรอ แบบนี้ก็ถอยหลังกลับมาครับ คู่ต่อสู้ผูกซะแล้วนะครับ อ้าวคนมาไล่ม้าแล้วโอ้โห ขึ้นไปด้านข้างนี่ครับ ที่แรกว่าจะขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนก็ดีนะครับ แต่ก็โอเคครับ เหลือเวลา6นาทีนะครับของไก่เก้าฟ้าครับจังหวะนี้หงายเบี้ยนะครับทางด้านปีกขวาเข้าไป เอาไงดี เอาเบี้ยไปไล่เรือไหม เบี้ยตรงกลางน่าจะคุมไม่อยู่แล้วแหละ เบี้ยไปไล่เรือแล้วกันนะครับ แลกเรือนะครับเพื่อจะได้ครองฝั่งขวามือ นะครับเปิดคลองคู่ต่อสู้มาจับกินเบี้ยอีกเอาไหลมาครับไหลมา หนีมาก่อนนะครับ กลับมาต่อเรือเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วนะครับไปเที่ยวไหนกันครับ นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ไก่เก้าฟ้าก็ยังต้องทำงานครับ วันอาทิตย์นะครับหยุดอยู่นะครับ วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยก็ทำงานครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีแข่งนะครับมีไปแข่ง น่าจะเป็นเกม15นาทีบวก5วินะครับที่ บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีสมุทรปราการนะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินทันหรือเปล่าครับเกม15นาทีนะครับ ก็ไม่เคยแข่งครับ ถ้าแข่งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่แข่งเกมไว15นาทีนะครับ จังหวะนี้มีการกินแลกกันแล้วนะครับแล้วก็ไหลโคนขึ้นไปผูกเบี้ยด้านบนนะครับแล้วก็ผูกด้านล่างนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้มานับตัวหมากกันนะครับคู่ต่อสู้มีโคนมากกว่าเราหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตัวครับแบบนี้ก็ขึ้นแล้วครับ มีโคนมากกว่าเราแต่เรามีเบี้ย4เนาะ มีเบี้ย4เม็ด1เบี้ย4เม็ด1โอเคก็ถือว่ายังเล่นกันได้สูสีนะครับจังหวะนี้ก็เอาเรือมาจับกินเบี้ย แล้วเขาไปผูกม้าเอา เขามาจับกินเขาจะมากินเม็ดฟรีใช่ไหม ถ้างั้นเราไปจับกินม้าแล้วกันครับ รุกแบบนี้น่าจะต้องถอยเอ้าไปขึ้นข้างบนนะครับขึ้นข้างบนงานเข้านะครับเม็ดฟรีไปแล้วนะครับ น่าจะต้องถอยมาทางด้านเฉียงทางขวานะครับ ไม่เป็นไรครับตัวเรายังเยอะอยู่นะครับ เอาเรือไปผูกม้าอีก อดกินขนมหวานเลยครับเมื่อกี้ครับถือว่าพลาดนะครับถือว่าพลาด ก็ ม้าเราขยับไม่ได้ถ้างั้นเราเอาเรือกลับมาที่เดิมก่อนก็ดีครับ เอาเรือกลับมาที่เดิม รู้อย่างนี้เรา กินตรงนี้น่าจะดีกว่าเนาะ สับสนนิดนึงครับตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เลยทำให้เดินไม่ถูก โปรดรับชมด้วยความบันเทิงด้วยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ในช่องของ YouTube นะครับและ ก็ ทางช่องทางอื่นก็แล้วแต่นะครับก็ ถ้ามีท่านผู้ชมนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับก็จะเป็นการเปิดการมองเห็นแบบนี้โอ้โหกินเบี้ยเราอีกแล้วครับกินเบี้ยไปตัวนึงกินเบี้ยอีก ถ้างั้นเราเอาเบี้ยกินเบี้ยรุกก่อน รุกกินเป็นการสวนกันครับ นะครับ ก็สวนกันมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับ เบี้ยกินรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ เราจะกินโคนฟรีนะครับเขากินโคนเราก็กินโคนเขานะครับแต่จังหวะนี้ครับเรารุกต้องจับขุนนะครับ ไม่จับขุนก็จับโคนมาก็เอาโคนกิน ลุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็เอามากิน ปักเข้าไปนะครับป้องกันนะครับเรือมารุกเรานะครับ จะถอยโคนครับจะถอยโคนกลับมารุกเราถ้างั้นก็ขอรุกทิ้งก่อนได้ไหม ขอรุกทิ้งก่อนผูกไม่ดีนะครับผูกไม่ดีถอยหลังกลับมาสะบัดม้ากลับมานะครับ สะบัดม้ากลับมาแล้วลุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอก กินเบี้ยเพื่อนฟรีนะครับแล้วบอกเพื่อนกันนะครับจังหวะนี้นะครับได้กินครับ แล้วก็กิน เบี้ยเข้าไปอ้าวเอาคนมารุกกินม้าใช่ไหมอ่ะแลกเรือกันไปเลยนะครับ ก็จะเหลือนะครับเรือเบี้ยผูกทันไหมครับนะครับ <coughs> เราจะเก็บเบี้ยทางด้านปีกขวาตอนนี้ไม่เสียแล้วนะครับคู่ต่อสู้กะว่าได้กินแน่ๆนะครับ เวลาของไก่เก้าฟ้าตอนนี้ก็เหลือ2นาทีนะครับ โอเค เบี้ยถ้าหงายขึ้นไปก็จะเป็นเบี้ยผูกนะครับ ถอย มากลับมานะครับเพื่อคุมพื้นที่นะครับ การไล่นะครับมาเบี้ยผูกนะครับก็จะแบ่งกันเป็น2ชุดนะครับตัวไล่เป็น2ชุดเห็นไหมครับนะครับขุนอยู่กับเบี้ยคว่ำนะครับ ตอนนี้ก็ ขุนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่คู่ต่อสู้นะครับว่าจะเลือกไปทางด้านไหนนะครับ ตาม ความเห็นและที่เคยเห็นมานะครับคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่ครับก็จะหนีไป ทางฝั่งที่ไม่ ตรงมุมนะครับถอยมากลับมาคุมพื้นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าขุน จะออกไปทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ไก่กาฟ้าเหลือ1นาที26วิ นะครับ เดี๋ยวเราต้องเข็นเบี้ยไปหงายนะ ต้องดูคู่ต่อสู้ก่อนครับถ้าหนีมาตรงมุมนะครับ ไก่กาฟ้าก็จะไม่ต้องหงายเลยนะครับ คู่ต่อสู้ก็ไม่ได้นับนะครับมาแบบนี้ เอาไงดี ดักไว้ก่อนดีกว่าครับนะครับ เราจะไล่ไปมุมนู้นดีกว่า โอเค ดันเบี้ยขึ้นไปหงายนะครับ ก็ เอามากลับมานะครับ มาคุ้มครองเบี้ยแล้วหงายครับ ทำท่าจะออก ไม่ให้ออกนะครับ เราจะไล่ไป ในมุมของที่ไม่ตรงมุมนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูการไล่ม้าเบี้ยผูก ในมุมที่ไม่ตรงมุมนะครับโอเค เหลือเวลาอีก1นาทีนะครับ ก็ขยับ ขุนเข้ามานะครับ เบี้ยตำแหน่งนี้ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ เอา ม้าไปแล้วกันครับนะครับเอาม้าไปอีกนะครับ เอาเบี้ยกลับมาเอาม้ามาล็อกนะครับ แล้วก็ เอาขุนเข้ามา โอ้ยเดี๋ยวเขาจะออกนะครับเดี๋ยวจะออกเดี๋ยวจะออก โอเคเบี้ยลุกปักเข้าไป1ดอกครับขยับเบี้ยออกไปครับ นะครับ แล้วก็ขุนมากักไว้ก่อนนะครับแล้วก็สลับม้าครับสลับม้ามายืนในตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็เบี้ยไปล็อกไว้แล้วก็ขยับขุนนะครับเหลือ30วิสุดท้ายนะครับ ขยับขุนเข้าไปแล้วก็เอาม้าถอยหลังกลับมาเบี้ยซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ จังหวะต่อไปครับขุนขยับไปเราก็จะรุกจนสวยงามนะครับ ปักเข้าไปจนสวยงามครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้า สวัสดีครับ